หั่นเลย
อ่า
มันแข็งนะเออ
มีมีด
ทำไมหั่นหลายคนจัง
นี่พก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 
เพราะคนทำไม่เหมือนกัน
โหลืมปืนเลย
อืมพอแหละ พอแหละ
อ่ะเราสานต่ออีกครับ
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เออใช่มันใช้เยอะจริง
ใช่เยอะใช้เยอะ
งานใครจะเอาอีกกล้องนึงวะล่ะ
เอาอีกกล้องนึง
กล้องนึงถ่ายไปเลยถ่ายถ่าย
ไม่ต้องไม่ต้องนี้ถ่ายอยู่เอ้ยสองมุมไง
เริ่มมา
คนคนคน
ไม่รู้ทำนี้
ต่อต่อต่อ
แล้วใครตัดถุงโหใครตัดถุงเนี่ยอย่าให้รู้นะ
อันนี้เมื่อหลังการถ่ายทำ
เออเออมีเบื้องหลังด้วยเบื้องหลังด้วยเบื้องหลังเบื้องหลังด้วย
กูบอกแล้วว่าชีตาเลยนะกูบอกแล้วว่าชีตา
เร็วเร็วใส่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 
อุ้ยกระจายกระจาย
ค่อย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เย็นเย็นเย็น
โอเค
ไปเรื่อยๆ
ซอสเหรอไม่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 ใส่ซอสไม่ใส่ซอสซอสตรงนี้อื่นที่ทำให้เปรี้ยวอีก
มะนาวอ่ะ
แบงค์เมื่อไหร่จะได้ยังอ่ะของผมอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วปิดไฟ
เอาแบบเนียนๆเลยปาดไปเรื่อยๆอันไหนช้าลง
ว่ามันคงไม่ใส่ทั้งหมด
สลับมุมกล้องไงก็หมายถึงว่า
เฮ้ยโอ้โห production ว่ะเฮ้ยคนนักแบบเออ
ไอเนี่ยไอซอสตัวเนี้ยแหละที่คนมักสับสนว่ามันเป็นชีสแต่มันไม่ใช่ชีสมันคือซอสซอสเขาชื่อว่า
ดีความชัดอ่ะ
นี่โค้ดโค้ด
โอ้ยยายยาย
อุ้ยโคตรโคตรชัดอ่ะ
ชัดเลย
โครงการมายา
แก๊สเป็นบ่อซื้อ
หมดแล้วหมดแล้ว
มดมดมด
สองชั้นสองผ่าน
นี่เตาเตาข้างๆก็ผัดเป็นเบงเตานี้
เฮ้ยเตรียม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 อย่าทำคอนเทนต์โรยเกลือ
เอออย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
คอนเทนต์โรยเกลือ
เมื่อกี้บอกเมื่อกี้
คนแรงนะเว้ย
ปิดฝาขวด
คนแรงคนแรงกินน้ำ
มันกระดก
ใส่เลยไหมเดี๋ยวนะ
เออใส่ใส่ไปทางซ้ายนิดนึง
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใส่เลย
ระวังนะ
อย่างนี้เลยปะกินเรื่อยๆเลยป่ะผม
ทีละสองก็ได้ให้มันเต็ม
เอามันจะติดกันหลังแจ๊เลย
ถือถือไป
เออเราเราเตรียมเอาน้ำแข็งหน่อยสิได้
ชั้นบนอ่ะ เปิดประตูไปทางขวา
มุมนี้กำลังสวยเลย
ทำไมมัน
เอาก้อนไหนเอาก้อน
ติดกันไหมเนี่ย
เอาก้อนใส่แบบไหนก็ได้เอามาน็อก
พบ
ใส่เพิ่มอีก
กันมาดูไอ้นี่ด้วยหยิบหยิบหยิบใส่เลยหยิบใส่เลยค่อยๆนะอย่าให้มันน้ำมันกระชอกออกมานะ
ใช่ให้ให้มันแค่พอเย็น
เออ
เข้าไปอ่ะ
อ๋อเฮ้ยแล้วทำไมมันติดกันอะมันจะติดกันไหมเนี่ย
ไม่ติดตอนนี้ไม่ติด
ตอนนั้นก็ปล่อยไว้เลยใช่ป่ะ
ต้องฟลิปมันไหมอะกลัวกลัวแป้งมันแบบสุกไม่เท่ากัน
ได้เลยบ้างได้เลยบ้าง
เอาเลยป่ะพบ
เอาแค่พอ
นิ่มยังอ่ะ
มันจะเละแล้ว
ลองนิ้วจับดูดิ
ยังไม่นิ่มเลย
ไม่ไม่เอาเอาแค่พอนิ่มเอาแค่พอนิ่ม
พอแล้วปะ
พอแล้วเอาขึ้นเลยขึ้นเลย
ผมเอ้ย
เออลองโดนมือ
แบงค์ถ่ายได้แบงค์แบงค์มาถ่ายนี่ต่อ
ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม
ใส่เพิ่มใส่เพิ่มอีกสาม
อุ้ยใส่น้ำแข็งนี้เลยเหรอ
ไม่อยู่เนี่ย
แล้วอันนี้คือไปอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มันก็เอาไปมันก็ได้
ฮะเออ
ไม่ออกด้วย
หลบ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 
แบบเนยละลายเลยค่อยๆละลายอ่ะ
อันนี้ก็อินเสิร์ตไง
หัวหอมเอาเป็นหัวหอมสับดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันใหญ่
คือ insert แบบชีสละลาย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะเนยปะ
ช่วยกันดิพบ
ลืมสับหัวหอมปะ เพื่อนลืมแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ทำไมเขามี
เอาเอาใส่ไปให้หมดเลย
ถ่ายคลิปมีมดิ
ไม่พอ นี่ไง เอาไปให้หมด
เฮ้ย
อยู่แต่เบื้องหลังก็บอกช่วยกู
เคยทำอะไร
โต๊ะยาว นี่
โคตรเซียนอ่ะ
เออเยอะ นี่สีมันสวยมากเลยนะในกล้องอ่ะ
หมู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 
หมูอ่ะหมูอ่ะ
หมูอยู่ไหน มุมไหนมุมนี้มุมนั้นอ่ะ
ใส่หมดเลยเหรอ
เฮ้ยใจเย็นเอาครึ่งนึงก่อนครึ่งนึง
ไม่ กะเอาสิเชฟ
เอาไปก้อนหนึ่งเอาไปก้อนหนึ่งเอาไปก้อนหนึ่ง
เชฟกะเอาเชฟเชฟระวังเชฟเชฟ
เยอะไปเชฟเยอะไปเชฟอุ้ย
เอาแค่นั้นแหละพบสองก้อน
เชฟ
หมูสับไม่ต้องลงไม่ต้องล้างอะไรใช่ไหม
หมูสับไม่ล้าง
เมฆมันได้ป่ะแบบเนี้ย
ตัดล้างทำไม
ได้ได้
ไฟเบาไฟเบาหน่อยไฟเบาหน่อย
ใครก็ได้บ้างนะ
เราไม่ใช่ครับ
ตอบไม่เป็น
ตอบไม่เป็น
หมุนหมุนลงหมุนลงไฟเบาอ่ะเบาแล้วเบาแล้วเบาแล้วเบาสุดแล้วเบาสุดแล้ว
หมุนลงฝั่งไหนอะ
เบากว่านี้ก็ปิดแล้วพบ
เอลิมิต
คอนเทนต์
ทำไมหมูมันไม่
ไป
มันไม่
รอด
ขี้วะไฟมันใบเบาเบาไปหรือเปล่าบอก
รอ
คือเพื่อมันเป็นมีม เออเปิดดีนี่ว่ะ
เอ อ
เอออย่าอย่าโป๊ก
ใช่
ถ่ายกันเพลิน
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่เทนะ
ใส่ใส่เลยใส่เลยใส่เลย ใส่ไปเยอะๆเลย
เทหมดเลยไหมเนี่ย
พอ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 
เหมือน
อินเสิร์ตใกล้ๆดีกว่าฮะ
นี่
เฮ้ยเริ่มมาแล้วว่ะ
เริ่มมา
เริ่มมาแล้วไม่สุกเลยตอนนี้
ละลายแล้วเริ่มละ
มันเริ่ม เริ่มสุกละ
ไม่มีที่ดูดควันเหรอ เริ่มชิม
ไม่ข้างบนอ่ะ
มันดูสุดๆละ
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
น้ำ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 
ไม่ใช่นมนะ
ให้กูกินให้กูกิน
แบบเหมือนมือโปรอ่ะแบบว่าแบบคล่องๆอ่ะเอ้ย
เฮ้ย ก่อนก่อนมือโปรเส้นทำไงก่อนเส้นอ่ะ
เส้นไป
เส้นเส้นปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้
ไปไว้
มันแข็งแกร่งเลยนะ เอาต้มใหม่
แข็งแข็งต้องไหม
ต้มใหม่
ไม่เดี๋ยวเราไปอบไง
เอาเอาสุกไปเลยเนาะ
สุกเลยก็ได้
สุกเลยสุกเลยสุกเลย
จะกินหมูดิบบ้างอ่ะ
ใครมันจะกินหมูดีป่ะพบ
ไม่ไม่
เออ โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องก่อนโชว์กล้องใครเข้ามาเอาชโลแต่ใบเอามาแต่ใบเอามาแต่ใบพอ ใกล้เกินเอาออกก่อนนะใกล้ก่อนถอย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 
เออเออประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
โอเคใส่ได้เลย
ถ้าใกล้ไปมันจะไอ้นี่มันมันจะไม่โฟกัสอะ
Made in China
น้ำยังไม่เดือดครับเพื่อน เอาลงไปลงไป
เอาน้ำเลยนะ
ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันไอ้นี่เปลืองแก๊สมันเดือดช้า
ถ่ายยัง
สารเคมี X
ถ่ายละ
สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
ลงมาเป็น
โอ้
สาวน้อยมหัศจรรย์
ใส่ใส่ใส่
สรุปเค็ม
ปรุง
อืม
ไม่เป็นไร
โอเค
มันยังแข็งอยู่เลยอ่ะ
อย่าเผ็ดเกินนะเว้ย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
หนึ่งถ่ายละ
ร้อนร้อนโอ้ยร้อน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 
ร้อนดิ
ฟอยอ่ะ
ฟอยต้องห่อใช่ปะ
มันยังไม่ได้เลยอ่ะอันเนี้ยมันต้องแบบ กว่านี้อีกวะมันต้องนิ่มปะ
เท่ากันแล้วก็เอาใบ
ต้องนิ่มๆอ่ะนิ่มนิ่มๆนิดนึงอ่ะ
โอเค
กี่ชั้น รู้ว่าลืมลืมโทรบอกแม่รู้ว่ามาแล้วอ่ะมาถึงบ้านแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วก็ไปชั้นหนึ่ง
ว่ากูกลับบ้านไปลืมลืม
ตามต่อ
ไม่ต้องแล้วมั้งทำแค่นี้แหละ
อืม
มันจะพอแหละเดี๋ยวแม่แม่นี่ก็มานี่โทรบอกแม่ก่อนนะ
ผมทำไมพาสต้ามันไม่ดูกรอบๆอ่ะ
ไปร้านไหนก็ได้นะจะเสียตังค์
ฮะมันจะกรอบได้ไงแบงค์
มันมันต้องนิ่มดิ
มันตอนนี้
เหมือนว่าเนื้อจะไม่พอ
เนื้อไม่พอ ใบอันนั้นก็อันเดียวพอ
อ๋อ ใช้แค่ใช้ได้พอแล้ว
ถ้ามันเดียวมันจะกินพอกินใช่ไหม
พอถ่ายถ่าย
อ่า
ถ่ายละ ใส่เลย
ชีส
ฮะ
ชีสชีส
ชีชีมอสซาเรลล่า
ชีสชีสอยู่
ไม่ไม่ต้องรอกลับไปเลยอ่ะไม่ไม่ไม่น่านี่หรอกไม่น่าทัน
โอเค
โอเค
จะพามาเองเว้ยจะพาเอง
ที่จริงอ่ะชั้นแรกอ่ะต้องใส่นี้ด้วยแต่ลืมไม่เป็นไร
ไม่ทันละ
ชีสเหลือเอ้ยอันนี้อันนี้เหลือซอสเหลือแต่อันนี้ เนื้อหมด
ใช่แล้วก็เนื้อชั้นสุดเออ
เหนียวจัด
งั้นงั้นใส่นี่ไปเยอะๆเลยแล้วกันนะ
อืมเอาให้เรียกไปตายข้างหนึ่ง
โค้กมันไม่มันไม่พอปะเนี่ยถ้าเราจะทำกินเยอะอะถ้าแกจะใส่เยอะอะ
อันเนี้ยทำเยอะแต่อัน
เออแล้วชีสอะไม่มีไม่มีบทบาทเลยเหรอ
ชีสมี
มีเดี๋ยวตอนอบไง
อ๋อตอนอบ
เนื้อเหลือปะใส่
ไงต่อเนื้อเหรอ
เนื้อ
กลือ
มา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 เดิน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 
อย่าอย่าเอาใบเอาใบออกก่อน อืมใส่
มันพอสำหรับแค่ที่เดียวนี่หว่า
เนื้อมันพอสำหรับอันนี้
อาเกนไหมถ้าเกิดว่าเราจะทำเราจะทำกินเพิ่มอะ
ไม่ทันอะดิ
ไม่ทันไม่ทัน
อบก็อีกนาน ไอเราไม่มีปัญหา
นะ
ถ้าเราไม่ใส่อันเนี้ยไม่ใส่เนื้อแล้วเราทำแต่แบบ ใส่แต่อันนั้นอะ จะได้
แล้วก็เราได้ชีส
เออไม่ก็กินเล่น
มอสซาเรลล่าชีส
ไม่ก็อันนี้เราก็ทำแบบที่แบบไม่มีอันนี้ไงไม่มีอันแดงๆจะได้ปะ
แล้วก็เอานี่นิดนึง
โอเคถ่ายละ
งั้นก็ให้ชีต้าไปแล้วกันนะ
ให้กินได้ทำอะไรกินเราอีกแล้ว
มันก็ทำได้ทุกอย่างอ่ะเนื้อ
เออเนื้อทำทุกอย่างเลย
เนื้อหมูอ่ะทำได้ทุกอย่างเพราะเพราะบ้านชีต้าก็กินเนื้อหมู
อย่า
แบบช้อนช้อน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ช้อนด้านไหนอะ
เอ่อเออช้อนไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ใช้อีกนะ อ่ะเอาใช้ก่อนก็ได้
เออเคลียร์เคลียร์เลยช้อน หนักเหมือนกันนะเนี่ย
มันเหนียวอ่ะ
เห็นแหละรออบอีกนะ
ตกแป๊บเดียว
ก็รอกินนะ
ผมก็สิบห้านาที
อยากรู้ว่ามันอร่อยไหม
สักคำไหมพบ
เนื้อ อืม
อร่อย
<laughs>
ง่าย
ไม่ใส่เกลือน่าจะเลี่ยน
ชีสก็เค็มเนี่ย
ๆเออ
แล้วก็แค่โกหกครูว่าอร่อยมาก
เออแค่หน้าตาไงพวกเราอะ
มึงถ้ามึง
กินแบบอืม
รวมรวมชั้นเนี่ยแบบว่ากินทั้งทั้งหมดทุกชั้นอ่ะเออมันโอเคเว้ย
เอาเฮ้ยมันเปลืองงบประมาณมากนี่หว่าชีสจะหมดใช้แค่อันเดียวก็หมดแล้วเหรอเนี่ย
ก็เราเอาอันเดียวจบไง
ถ้าถาดมัน
ที่จริงไม่ต้องใส่ชีสก็ได้เนี่ย
เฮ้ยมุมนี้สวยมุมนี้สวย
เราทำกินไงเราเราจะแบบกินไม่ไม่ทำกินเพิ่มอะก็ก็ไม่ทันแล้วอะ
อาหารกินเล่น
แล้วอันเนี้ย เอ้ยเราเราทำอีกอีกอันไหมแบบใส่แต่อันเนี้ย
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้มันเลี่ยน
เลี่ยนดิ ถ้าไม่ถ้าไม่ใส่เลี่ยนเลี่ยนจัด
นี่
เอ้ยอย่าเพิ่งด่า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 นะคัดคัดคัดไปก่อนคัดไปก่อนอืม
ไม่เป็นไร เราถ่ายไปเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วตัดออก
ไม่แล้วอันเนี้ยเหลือไว้ทำอะไรอะ กินเล่นเหรอ
ก็ทิ้งไง
ฮะ
มึงมึงอยากได้ชีสเยอะๆใช่ไหมได้
เฮ้ยเอาให้แบบสวยๆอะชีสเยอะๆอะสวยๆ
นั่นออมเล็ตนะ
เฮ้ยพอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันไอ้นี่เดี๋ยวมันล้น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 
เออมันไข่เจียวอันนั้นพอแล้ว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  จานี่สวยมา
ชีสมันละลายอะ
อันนี้ไม่ถ่ายได้ไหมพบอันนี้ไม่นับนะพบ
Stay with me
ยกขึ้นหน่อย
ยกขึ้นเลย
Stay with me
เหลือตั้งเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงทำซะน่ากินเลย อันนี้น่ากินมาก
ออมเล็ตออมเล็ต
ถอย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  เป็นออมเล็ตเลย
หาอะไรมาดันให้กูหน่อย มึงหาอะไรมาดันให้กูหน่อย
หาอะไรมาดัน
ตะเกียบ
เกียบคู่ใจของคุณชีต้า
อืมตะเกียบคู่ใจเลยนะเว้ย
สิบนาที
เฮ้ยเขย่าหรือยังเนี่ยต้องเขย่าเลยเดี๋ยวมันไอ้นี่
ไอ้แก้วปากอะไรแก้วกูนะเพื่อน
ด้านล่างมัน
เฮียไม่สนด้วย
เฮ้ยเราใช้ผิดเตา
ทิ้ง
ยังไม่ได้ใช้
ปิดเตา
เลยใช่ปะ
เลยอ่ะแต่ว่ามันไอ้นี่แล้วอ่ะ
ทิ้งเลยปะ
ถามเจ้าของ
พอยังแบงค์
ครบ ครบ
คืออะไรไม่รู้จักรู้จักเราเสียงกัน
ถูแล้ว
ปิดไฟปิดไฟก่อนดิปิดไฟก่อนปิดไฟ
ปิดไฟไม่ได้อ๋อได้เนี่ย
เฮ้ยขอถ่ายอินเสิร์ตสวยๆจากตรงนี้
เอาผ้าเปียกได้ไหม
ไม่เอาผ้านี้แหละ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรไว้เปื้อนนิดหน่อยอ่ะมึง
ไม่นิดอะ
ให้มันไปเช็ดโต๊ะเช็ดพื้นอย่างนี้
ได้
ทั้งถาดมันอะถาดเลื่อนอะ
ลองลองเอาผ้ารองเอาผ้ารอง
สรุปแตก
ยังยัง
พบมึงอย่า
มีสำรองอยู่
มีสำรองอยู่
สำรองก็ไม่น่ารอด
โอ้ยติดติดด้านล่างเ
เอ
ถอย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 
ออ
อ
ปังเออ
เย
ตบมือตบมือตบมือ
้
เอาอีกแล้ว
อ่ะอีกอันอีกอัน
อะไรกันต่อต่อต่อ
อินเสิร์ตก่อน
อันนี้มันละเลงอ่ะ
อ่าเลง
ไหนว่า
เอ้ยเล่นตลกคาเฟ่เปล่า
นี่ อ่า
แต่มีน้ำนะไม่ทำไมนะ
แป้งมันไม่ติด แป้งเอาช้อนใหม่ช้อนได้ไหม
ขี้เกียจแล้ว
เดี๋ยวเราก็กินกันอยู่ดีนั่นแหละ
มันต้องกินพร้อมกันเว้ยไม่งั้นมันจะจืด อันนี้มันเป็นชิ้นที่จืด
เราควรเอาช้อน
นั่งนานแล้ว อ
อ่ะฉากฉา
อืม
ืมร้อน
กน้ำเงินฉากน้ำเงิน
อืม
เป็นไง
เรื่อง
จืด